วันนี้มาร่วมเป็นคนพลังกีฬากับพวกเรากับเสื้อดูกี้ Everyday ราคาไม่แพง สามร้อยห้าสิบ บาท ไม่ขาดไม่เกินเชิญอุดหนุนได้ที่ LINE Shop นะจ๊ะ ChangFootballMoments คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ ขอบสนามTOP10 วันนี้ขอเสนอตอน สิบ แข้งที่มีข่าวกับผีแดงแต่แม่งไม่มีวันมาจริง อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยเด้อ อันดับที่ สิบ เวสลีย์ สไนเดอร์ ตำนานมหากาพย์ของแมนยูอย่างแท้จริงชนิดที่เรียกได้ว่าตลอดเส้นทางการค้าแข่งของกองกลางชาวฮอลแลนด์รายนี้ แทบจะไม่เคยย้ายมาสวมเครื่องแบบปีศาจแดงแต่ถูกยกขึ้นหิ้งเป็นตำนานของทีมเป็นที่เรียบร้อย หมุนเข็มนาฬิกากลับไปเมื่อช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ครับสื่อในอังกฤษแทบทุกเจ้าต่างรายงานไปทิศทางเดียวกันว่าสไนเดอร์กำลังจะเป็นสมาชิกใหม่ของแมนยูอีกไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านี้ ภายหลังเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับอินเตอร์มิลานและเป็นกำลังสำคัญพาทีมคว้าสามแชมป์ในปีนั้น แต่ทว่าสุดท้ายนะครับก็แม่งก็ไม่มีอะไรในกอไผ่เรื่องราวระหว่างดาวเตะรายนี้กับแมนยูเป็นเพียงเส้นขนานตลอดไป แม้จะมีแวะเวียนมาเป็นข่าวกันอีกครั้งเมื่อปี สองพันสิบสี่ แต่สุดท้ายนะครับผมสไนเดอร์กับแขวนสตั๊ดก็ยังไม่มีโอกาสมาร่วมงานกับผีแดงสักทีเนี่ย อันดับที่ เก้า เควิน สตรุตมันย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เช่นกันนะครับมิดฟิลด์ฟอร์มแรงชาวฮอลแลนด์อย่างเควิน สตรุตมันก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในยุโรปเนื่องจากฟอร์มของเขาเฉิดฉายมากเหลือเกินและก็แน่นอนว่าเขาถูกนำมาเชื่อมโยงกับแมนยูซึ่งในตอนนั้นมันแทบจะจ่อมากๆแล้วในการปิดดีลกองกลางจาก พี เอส วี ไฮโอเฟนคนนี้แต่ทว่าดีลดังกล่าวนะครับมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแต่อย่างใดมีเพียงข่าวที่สื่อประโคมกันอย่างหนักก่อนที่ในปี สองพันสิบสาม เจ้าตัวได้ย้ายไปร่วมทัพโรม่าแบบสายฟ้าแลบซึ่งหลังจากนั้นในช่วงปี สองพันสิบแปด เจ้าตัวจะย้ายไปหากินกับโอลิมปิกมาร์เซยก่อนที่ชื่อของเขาจะกลับมาพัวพันกับแมนยูอีกครั้งแต่ก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นแหละครับ อันดับที่ แปด เอเซเกล การายแนวรับทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นอีกหนึ่งรายที่มีข่าวกับแมนยูแบบหนาหูมากๆและยืดยาวหลายปีแต่ทว่าดีลดังกล่าวมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยโดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสาม ที่ปีศาจแดงได้เปลี่ยนนายใหญ่มาเป็นเดวิดมอยและเกือบจะได้เซ็นสัญญากับกองหลังชาวอาร์เจนตินารายนี้แล้วซึ่งตัวนักเตะนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าแท้จริงแล้วเขาได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทีมได้ไปแล้วตั้งแต่สมัยกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันยังเป็นกุนซือเพราะว่าตอนนั้นนะครับป๋าเฟอร์กี้ได้ส่งคนมาติดต่อตามดูฟอร์มอยู่บ่อยครั้งแต่ทว่าท้ายที่สุดพี่มอยเป็นคนล้มดีลนี้ตัวเองเนื่องจากไม่ยอมจ่ายเงินตามที่ตกลงกันไว้ก่อนที่ท้ายสุดนะครับผมในปี สองพันสิบสี่ เอเซเกลการายได้ย้ายออกไปร่วมทีมเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กทีมดังรัสเซียด้วยค่าตัวเพียงหกล้านยูโรซึ่งปัจจุบันนะครับเอเซเกลการายในวัย สามสิบสอง ปีค้าแข่งอยู่กับสโมสรบาเลนเซียทีมดังในศึกลาลีกาสเปนอยู่ณเวลานี้ครับ อันดับที่ เจ็ด นิโคลัสไกตัน ตำนานอีกคนที่ไม่เคยสวมเครื่องแบบตาปีศาจแดงเลยสักวินาทีเดียวแต่กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานจนกระทั่งทุกวันนี้สำหรับเขาคนนี้นะครับชื่อของไกตันกลายเป็นนักเตะที่มีข่าวกับทีมตั้งแต่สมัยที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันยังคุมทีมอยู่ลากยาวมาจนถึงมาเปลี่ยนมือมาเป็นเดวิดมอยหลุยส์ฟานกันซึ่งในระยะเวลาดังกล่าวมันก็กินเวลาหลายช่วงตลาดนักเตะเอามากๆจนกระทั่งเจ้าตัวนะครับได้ย้ายออกเบนฟิก้าไปค้าแข่งกับแอตมาดริดในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันหก ด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านยูโรทุกวันนี้ไกตันอายุ สามสิบสี่ ปีแล้วโยกย้ายไปค้าแข่งมาแล้วกับหลายสโมสรซึ่งที่ปัจจุบันนะครับนั่นคือปากอสเฟเรราในลีกประเทศโปรตุเกสดังนั้นแล้วนี่เป็นตำนาน สี่สิบแปด ชั่วโมงที่แฟนบอลรอจนเบื่อก่อนจะถูกบรรจุเข้าสู่ประวัติศาสตร์ข่าวลือในตำนานวงการลูกหนังของผีแดงไป อันดับที่ หก อาตูโร วีดาลกองกลางทีมชาติชิลีตกเป็นข่าวหนาหูกับปีศาจแดงเมื่อช่วงปี สองพันสิบสี่ ภายใต้การคุมทีมของหลุยส์ฟานเก่าแต่ทว่าด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บที่เจ้าตัวเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดบริเวณหัวเข่าทำให้กุนซือรายนี้นะครับไม่อยากจะเสี่ยงในการดึงตัวมาเสริมทัพสุดท้ายก็เป็นวีดาวนี่ครับที่โยกไปย้ายไปค้าแข่งกับบาเยิร์นมิวนิกเพราะประสบความสำเร็จอย่างมากมายจนกลายเป็นหนึ่งในกองกลางเบอร์ต้นๆของลีกเยอรมันในช่วงนั้นจากนั้นชีวิตลูกหนังของเขานะครับก็ยังคงได้ค้าแข่งกับทีมใหญ่ในยุโรปมาตลอดทั้งกับบาร์เซโลนาและกับปัจจุบันกับอินเตอร์มิลานกลายเป็นว่าการตัดสินใจผิดพลาดครั้งนั้นถือว่าน่าเสียดายสำหรับแมนยูไม่ใช่น้อยเพราะว่าวีดาวเองก็น่าจะเข้ามาช่วยยกระดับเกมแดนกลางของแมนยูให้ดีขึ้นไปอีกแต่ทว่าสุดท้ายนะครับมันก็เป็นเพียงข่าวที่ถูกนำเสนอออกมาว่าใกล้เคียงได้ร่วมงานกันเท่านั้นแหละ อันดับที่ ห้า เปาโล ดีบาล่าครั้งหนึ่งชื่อของดีบาร่าตกเป็นข่าวหนาหูมากๆกับทัพปีศาจแดงสมัยที่มีหลุยส์ฟานเกาเป็นกุนซือซึ่งตอนนั้นนะครับผมดีบาร่าเพิ่งมีอายุเพียง ยี่สิบสาม ปีและเพิ่งย้ายไปร่วมทัพยูเว่ด้วยค่าตัวสูงถึง สามสิบสอง ล้านยูโรก่อนจะหวนกลับมาเป็นข่าวใหญ่อีกครั้งเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า เพราะว่าตามข่าวที่รายงานคือยูเว่พร้อมนำตัวดีบาร่ามาเป็นข้อเสนอในการแลกกับโรเมลูลูกากูซึ่งทั้งสองทีมนะครับได้มีการเจรจากันจริงๆแต่ทว่าดีลดังกล่าวก็ต้องล่มไปเพราะไม่สามารถเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกันได้ทำให้ดีบาร่ากับแมนยูยังคงเป็นเส้นขนานที่รอวันบรรจบกันต่อไปแม้ในทุกวันนี้ดีบาร่าจะกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นไปเรียบร้อยแต่ทว่าจากทิศทางของข่าวก็ยากนักที่ทั้งคู่จะรวมหัวมาร่วมงานกันนะครับเพราะด้วยปัจจัยหลายๆอย่างทำให้เขากลายเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ถูกเชื่อมโยงกับปีศาจแดงหลายรอบแต่ก็ไม่เคยร่วมงานกันสักครั้ง อันดับที่สี่ แกเรตเบลย้อนกลับไปนี่เป็นนักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแทบจะทุกซัมเมอร์จนกลายเป็นเรื่องที่คุ้นเคยกันไปแล้วแต่ทว่าท้ายสุดมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นและก็ไม่เคยจะเกิดขึ้นสักทีนับเฉพาะช่วงที่เบลย้ายออกจากสเปอร์จนกระทั่งได้ร่วมงานกับซีดานดาวเตะทีมชาติเบลค่อนข้างมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีนะครับทั้งกับเพื่อนร่วมทีมและเจ้านายคนนี้ดังนั้นไม่แปลกที่ชื่อของเขาจะถูกจับมาเล่นกับปีศาจแดงอยู่ตลอดเวลาถึงขั้นมีข่าวใหญ่โตว่าจะย้ายมาเพื่อสานต่อตำนานรุ่นพี่อย่างไรอันกิ๊กเลยด้วยซ้ำจนถึงปัจจุบันวันนี้พี่เบลกับแมนยูก็ดูท่าทีแทบไม่มีโอกาสจะได้ร่วมงานกันต่อให้ช่วงซัมเมอร์เจ้าตัวจนมีข่าวกลับมาอังกฤษสถานีแรกๆที่ถูกคาดหมายกับเป็นทีมเก่าอย่างสเปอร์เราไปถึงคาร์ดิฟที่มีข่าวลือออกมาว่าสนใจตัวเบลแต่กับแมนยูนั้นไม่มี อันดับที่สามอัลบาโรโมราตาย้อนกลับไปเมื่อช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแมนยูตกเป็นข่าวอย่างหนักกับโมราต้ากินกระแสบนหน้าหนังสือพิมพ์ไปหลายสัปดาห์แต่ทว่าท้ายสุดก็เป็นเชลซีภายใต้การคุมทีมของคอนเต้ที่ปาดหน้าคว้าตัวไปครองได้สำเร็จส่วนทัพปีศาจแดงเบนเข็มไปคว้าลูกากูมาเสริมทัพแทนซึ่งบทสรุปข้อนี้ถือได้ว่าแตกต่างกันมากก่อนลงเอยด้วยการย้ายทีมในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันซึ่งโมราต้านะครับผมได้เล่าเหตุการณ์ในช่วงซัมเมอร์ปีดังกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าคือวันนั้นเนี่ยผมได้รับข้อเสนอมากมายบอกตรงๆไม่ใช่แค่กับแมนยูหรือเชลซีแต่มันเป็นสถานการณ์ที่ดีมากเลยอะครับที่มีตัวเลือกเยอะขนาดนี้ช่วงต้นซัมเมอร์ผมไม่รู้ว่าสิงห์บลูเชลซีสนใจในตัวผมผมคิดว่าพวกเขาเนี่ยอยากได้คนอื่นบางทีก็อาจจะเป็นลูกากูหรือคนอื่นแต่ผมขอคุยกับคอนเต้หลายรอบผมผมรู้สึกติดหนี้คอนเต้เขาเซ็นสัญญาให้ผมมาเล่นที่ยูเว่แต่เขาออกไปคุมทีมชาติอิตาลีอย่างรวดเร็วแน่นอนล่ะครับว่าผมอยากเล่นให้กับคอนเต้ผมอยู่กับคอนเต้เพียงสองเดือนแต่ผมรู้สึกว่าผมรู้จักเขามาทั้งชีวิตเลยอ่ะผมไม่รอช้าผมทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อย้ายไปที่เชลซี อันดับที่สอง Ronaldo นี่เป็นดีลที่เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ สี่สิบแปด ชั่วโมงในตำนานอย่างแท้จริงเลยก็ว่าได้ดาวเตะทีมชาติบราซิลในตอนนั้นกำลังค้าแข่งอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงและเป็นเป้าหมายเสริมทัพเบอร์ต้นๆของแมนยูภายใต้การคุมทัพของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันซึ่งสาเหตุก็เพราะว่าป๋าเฟอร์กี้อยากได้ตัวเขานะครับมาแทนที่ของเดวิดเบคแฮมที่ย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดทำให้พวกเขาเดินหน้าแบบสุดกำลังและเกือบจะได้ลายเซ็นของยอดแข้งรายนี้แต่ทว่าในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงสุดท้ายนะครับก็กลายเป็นบาร์เซโลนานำมาโดยซานโดโรเซลที่เข้ามาเจรจาพร้อมภายในหลังชูนโยบายจะนำค้าแข้งรายนี้มาสู่ทีมถ้าเขาชนะคะแนนโหวตสุดท้ายก็ตามที่คาดไว้ครับโรเซลเข้าป้ายชนะเลือกตั้งได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานสโมสรบาร์เซโลนาก่อนที่ดีลนี้จะเสร็จสิ้นอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาสั้นๆกลายเป็นว่าทัพปีศาจแดงก็โดนปาดหน้าชนิดที่เรียกได้ว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงของจริงครับ อันดับที่หนึ่งเออร์ลิงฮาแลนด์นี่เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นแบบสดๆร้อนๆชนิดที่เรียกได้ว่าแผลตกสะเก็ดไปได้ไม่นานสำหรับกองหน้าดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งยุคอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์มองกลับไปแมนยูพยายามตามจีบตั้งแต่สมัยที่เป็นนักเตะค้าแข้งอยู่กับซันบวกจนกระทั่งย้ายมาอยู่ดอร์ทมุนด์ชื่อของดาวเตะรายนี้ยังคงอยู่ในลิสต์การเสริมทัพของพวกเขามาโดยตลอดและก็ถูกประโคมข่าวต่างๆนานาว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกันมาพอสมควรแต่ทว่าท้ายสุดก็อย่างที่ทุกคนรู้กันครับมันคงเป็นเพียงแค่เส้นขนานและดูท่าจะหาบรรจบยากเหลือเกินเมื่อนักเตะเลือกย้ายไปเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้แม้อนาคตของฮาแลนด์ยังคงจะอีกไกลมากแต่ทว่าด้วยการเลือกย้ายไปทีมตรงข้ามทีมศัตรูแบบนี้เห็นทีว่าโอกาสที่จะกลับมาร่วมงานกับแมนยูคงต้องรอชาติหน้าตอนบ่ายๆแล้วล่ะครับและทั้งหมดนี้คือขอบสนาม TOP สิบ หากดูแลชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะจ๊ะ ChangFootballMoments คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนามช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ